สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้น้องทิพย์กลับมาที่บ้านอีกแล้วนะคะ ก็อากาศหนาวๆเย็นๆหน่อย อันนี้น้องทิพย์ก็จะเอาของนี้ไปทำบุญ เจ้าพ่อ เราเรียกเจ้าพ่อเนาะ เจ้าพ่อในหมู่บ้านเรานะคะ ก็ วันนี้เป็นวันเกิดของน้องทิพย์วันที่ 27 นะ น้องทิพย์ถ่ายไว้นะคะ ก็วันเกิดของน้องทิพย์นะคะ วันนี้น้องทิพย์ก็จะทำบุญ แล้วก็จะมีการเลี้ยงฉลอง ในครอบครัวนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ อย่างเช่น กินข้าวกับครอบครัวอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องทิพย์เลี้ยงอะไรจากครอบครัวของน้องทิพย์นะคะ ในวันเกิดที่น้องทิพย์กลับมาที่บ้านนะคะ ก็วันนี้เราก็ไปทำบุญที่นู่นก่อนนะคะ ปาดย่า นะคะ แล้วก็ทำบุญที่นี่ก่อนนะคะ ฮะ ป้องเลยค่ะ มาตั้งอันไหนแก้ว ไม่ใช่เนาะ เอามือไหนนะ จ้าลงอ่ะ ก่อนเราจะออกเดินทางหรือไปไหนเราก็จะมาทำบุญที่นี่ตลอดเลยนะคะ พี่ทุกคนก็อย่างเช่นที่พี่ๆทุกคนได้ทราบเนาะ ถ้าน้องทิพย์จะออกเดินทางหรือไปที่ไหนน้องทิพย์ก็จะมาทำบุญที่เจ้าพ่อเราก่อนแล้วค่อยออกเดินทางนะคะ ก็ทำงานทำการอะไรก็ช่างนะคะ น้องทิพย์ก็จะมา ขอพรที่เจ้าพ่อนะคะ ก็เจ้าพ่อก็จะ อันนี้ก็เป็นส่วนบุคคลที่การนับถือเนาะ อันนี้ก็ ก็ การงมงายของเรานะคะ ก็ใช้วิจารณารับชมด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวดอยเหมยกันนะคะ ก็ อุตส่าห์กลับมาทั้งทีนะคะ ก็จะพาพ่อๆแล้วก็พี่ๆไปเที่ยวดอยเหมยกันนะคะ ก็วันนี้ก็ไปเที่ยวด้วยไปทำบุญด้วยสองอย่างเลยนะคะ การที่เรากลับมาที่บ้านก็ ถือโอกาสมีเวลานิดหน่อยเราก็จะไปเที่ยวกันนะคะโอเคไปเราไปเที่ยวกันนะคะ ไปตามมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้องทิพย์มาถึงแล้วนะคะ อากาศเย็นมากเลยนะคะ ตอนที่นั่งรถก็รถมันมี อุณหภูมิร้อนอยู่เนาะ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้น้องทิพย์มาถึงที่นี่คืออากาศเย็นเหมือนกันนะคะ นี่วิวสวยๆแต่วันนี้มันไม่มีหมอกลงนะคะ บางทีถ้ามีหมอกลงเยอะๆ เรามายืนอยู่จุดชมวิวของที่นี่นะคะ เราจะเห็น ทะเลหมอกนะคะ ตอนนี้ไม่มี ก็ได้เห็นวิวเฉยๆเองนะคะ ดู วิวสวยมากเลย เดี๋ยวน้องทิพย์ให้ดูนะคะ นี่สวยไหมคะ อันนี้ก็คือมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ครึ่งทางแล้ว แล้ว พี่ สะใภ้เป็นไงคะ <laughs> สัมภาษณ์คนเมารถหน่อย เป็นไงคะ
ใจสั่นตึดๆเลย
เดี๋ยวถามหน่อย อันภาษา เขมรบอกว่าตาหวาน FC ถามมาว่าเขาพูดยังไงอะตาหวานภาษาเขมร
ตาหวานเนาะ อันเขาบอกว่าอะไรวะ ตาหวาน เขาบอกว่า แก้วตาสระตวน
แก้วตาสละตนแก้วตาคือตา
เออ ใช่
อ๋อ แก้วตาก็มันก็คล้ายๆแบบภาษา
เออ
เหมือนไทยเหมือนกันเนาะ
เขาบอกว่าแก้วตาสระตวนนะ
คิดว่ามาอยู่ที่นี่แล้วลืมภาษาตัวเองแล้วมั้ง
ที่เธอ
เนาะ อาจิจือนี่ แล้วก็พ่อลงไม่ได้อย่าหยีนอนนะคะ นี่อย่าหยีสลบสลืนเลยนะคะ
นั่งไปเนี่ยแหละ
โอเคค่ะ ตอนนี้น้องทิพย์ก็มาถึงลอยหมวยเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้น้องทิพย์ไม่ได้กินข้าวมาตอนเช้าเนาะ น้องทิพย์ก็จะมาหา ข้าวกินที่นี่นะคะ ก็ เมนูไม่มีเยอะนะคะ ก็กินพื้นๆไปนะคะ แต่น้องทิพย์จะมามีของแนะนำเสนอนะคะ ที่ลอยเหมยนี้นะคะ ของขึ้นชื่อที่สุดก็คือไวน์นะคะ ไวน์ทุกชนิดอะ ไวน์ผลไม้ทุกชนิดนะคะ ก็มาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่คือไวน์ ถ้าไวน์เขาทำเป็นปีๆมันจะแพงมากเลยนะคะ ก็แล้วแต่อายุการหมักของเขานะ ถ้าหมักเป็นปีก็จะแพงกว่าพวกนี้นะคะ พวกนี้น่าจะไม่ถึงปีนะคะ มันก็จะมีไวน์ที่เขาเก็บไว้เป็นปีๆก็มีนะคะ นี่เราต้องถามเขา ตอนนี้เรามานั่งตรงนี้ก็ไม่มีคนมาแนะนำเราเนาะ เราแนะนำกันเองนะคะ อันนี้คือเป็น ใบไวน์ อันนี้ชื่อไวน์แชดี แชริตี้ก็คือจะเป็น ไวน์ เหมาะหลอกซากุระนะคะ เป็นลูกของหลอกซากุระ เป็นลูกยังไงก็เราก็ไม่รู้นะ แต่เขาเขียนไว้ว่าไวน์ลูกของซากุระ เป็นลูกองุ่นก็มี อันนี้ก็เป็นองุ่นนะคะ ไม่แน่ใจว่าเราจะซื้อไปไหม เดี๋ยวเราจะซื้อไป สักอย่างสองอย่างไปชิมดูนะ
น้ำมีเหรอนะ
มีนะ โอเค
กัน
กับเขาแหละ โอเคค่ะ นี่ก็จะมีผลไม้แห้งนะคะ อบกรอบนู่นนี่นั่นก็มีนะคะ เขาก็ทำด้วยมือกันนั่นแหละ ไม่มีเครื่องจักรไม่มีอะไรนะคะ เขาก็เอาผลไม้มาทำเองนะคะ ทำเองแล้วก็ขายเป็นของพื้นบ้านนะคะ นี่ไวน์เยอะแยะมากเลยนะคะ อันนี้คือไวน์ เขาจะมีอีกนี่ นี่ก็น่าจะเป็น มีอายุมันไหมก็ไม่รู้นะ เราไม่แน่ใจนี่ต้องถามเขาก่อน ก็จะมีเอาส่งออกส่งไปขาย ต่างถิ่นด้วยก็มีนะคะเอาส่งไปขายที่ ในตัวเมืองเชียงตุงก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเห็นเป็นลูกๆเลยนะคะไวน์อันนี้เป็นลูกอะไรก็ไม่รู้นี่น่าจะเป็นองุ่นนะคะ ลูกข้างในองุ่นเล็กๆที่เป็นสีเขียวอะที่เขาเอามาลองกินอะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นมะขามป้อมอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ นี่ก็เป็นไวน์ นี่ เยอะแยะเลยนะคะ เขาจะทำเองแล้วก็ขายที่นี่เลยนะคะ ทำไมที่นี่ถึงขึ้นชื่อว่าเขาทำไวน์ขายนะคะ เพราะว่า อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะคะ ว่าที่ดอยเหมยนี้ก็จะเป็นสมัยก่อนสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนาะก็จะมีอังกฤษมาปกครอง ที่ประเทศพม่าเขาก็จะมาอยู่จุดนี้ที่นี่เป็นที่หนาวที่สุดในตัวเมืองเชียงตุงเนาะเขาก็จะมาปักหลักปักฐานอยู่ที่นี่ก็จะมีฐานอังกฤษอะไรนู่นนี่นั่นเขาก็จะมาอยู่ที่นี่เราก็จะเห็นหมู่บ้านปะ100 ปีนู่นนี่นั่นเนาะบ้าน100 ปีที่เป็นบ้านทรงของอังกฤษอะที่เราเห็นอยู่เนาะเคยน้องทิพย์มาถ่ายหลายคลิปหลายตอนอยู่แล้วนะคะพี่ๆทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ว่าที่นี่ที่เชียงตุงเรามีรอยเหมยนะคะก็อย่างเช่นที่น้องทิพย์ว่าเขามีขึ้นชื่อด้วยไวน์เนาะเพราะว่าที่นี่เขาอังกฤษมาปกครองไว้แล้วน่าจะได้รับวัฒนธรรมตรงนั้นมาก็มาหมัก หลายๆคนอังกฤษเขาเนาะน่าจะมา ไว้วัฒนธรรมที่นี่เยอะนะคะก็จะมีไวน์เขาทำไวน์ขายนะคะที่เชียงตุงเราไม่ค่อยมีนะคะที่ในตัวเมืองเราไม่มีเขาจะทำเหล้าอย่างเดียวอันนี้ก็คือทำไวน์เลยนะคะก็จะเห็นไวน์เยอะแยะเลยนะคะที่เราเห็นนะคะ โอ้ยน่าเสียดายน้องทิพย์มาเร็วเกินไปนะคะดอกซากุระยังไม่ออกนะคะ เนี่ย แล้วก็ไม่ค่อยหนาวด้วยที่นี่นะคะหนู ที่นี่จะเป็นซากุระหมดเลยแต่ตอนนี้มันไม่ออกนะคะ เราก็อยู่ที่ตรงพระธาตุนี้ ก็พา พี่สะใภ้พี่ยี่พ่อเขาไม่เคยมานะคะเขาพามาเที่ยวเฉยๆเนาะ ถ้าซากุระออกแค่นี้สวยนะคะ ตอนนี้ก็ซากุระไม่ออกเลยน่าเสียดายมาก ตรงนี้จะสวยมากเลยนะคะแต่ตอนนี้ก็แห้งเหี่ยวไม่สวยเลยนะคะ นี่ ที่นี่นะคะ ถ้าไม่มีซากุระก็เหมือนไม่มีประโยชน์อ่ะมันก็แห้งๆเหี่ยวๆแบบเนี้ยที่นี่ก็เหมือนเราไปเที่ยวที่ เขาธรรมระถ้ามันมีซากุระมาเมื่อไหร่โอ้โหที่นี่จะเป็น สุดยอด perfect มากเลยนะคะก็วันนี้ก็ไม่เห็นซากุระนะคะก็ไม่รู้ว่าน่าจะได้เจอซากุระไหมปีนี้เพราะน้องทิพย์ไม่ได้มาปีที่แล้วไม่ได้มาปีที่แล้วก็ไม่ได้มานะคะปีนี้ก็มาก็ไม่โดนซากุระเนาะ เราก็ไม่ได้อยู่เชียงตุงแล้วนะคะเราก็ไปอยู่ที่ท่าขี้เหล็กไปทำงานที่ท่าขี้เหล็กแล้วก็ไม่มีโอกาส ถ้ามีโอกาสก็จะมาถ่ายให้อีกนะคะถ้าซากุระออกเนาะตอนนี้ซากุระก็ไม่ได้เห็นก็ เราก็ไม่ได้เห็นเหมือนกันนะคะพี่ๆทุกคน โอเคค่ะก็เดี๋ยวเราไปดูจุดเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะที่นี่ก็เป็นที่ดงซากุระเนาะแล้วก็จะมีที่นี่ก็จะมีบ้านร้อยปีแล้วก็มีน้ำสะพานสายรุ้งอะไรก็มีเนาะเดี๋ยวเราไปดูจุดตรงนั้นดีกว่านะคะที่นั่นจะสวยๆที่นี่ก็ อยู่จุดตรงนี้ก็ไม่เห็นซากุระแล้วนะคะซากุระไม่มีก็ไม่เห็นไม่สวยแล้วนะคะถ่ายรูปออกมาก็ไม่สวยนะคะมันก็จะเหมือนแห้งๆยังไงอะไรประมาณนี้เองนะคะ โอเค นี่เรามาถึงสะพานสายรุ้ง ของแม่น้ำของ ลอยเหมยนะคะ
นะ โกชิล่าเนี่ย
โกชิล่า
โอ้ทำดิโก้
ดิโก้ค่ะ
นี่ สะพานสายรุ้งปีนี้เขาไม่ได้ปรับปรุงก็จะเป็นสีจืดๆหน่อยนะคะ ทุกปีเขาจะมี
ทางว่าเป็นหนุ่มไร้พานนั่นพานอย่างนั้นอ๋อ
การทา นะคะ นั่งไปตั้งดีๆเนอะไหนไปดีๆ
ไปดีนะกำเก็บตัวก็เดินเลย
แล้วก็หยิบดีๆนะโทรศัพท์ นี่มันจะเป็น อาจจะเหมือนแบบผุพังนิดนึงนะคะ นี่สายรุ้ง สีมันจืดๆหน่อยปีนี้เขาไม่ได้ปรับปรุงสีนะคะทุกปีเขาจะมีการปรับปรุงสีสวยๆแต่ไม่แน่ใจว่า ไม่น่าจะปรับปรุงแล้วนะคะเพราะว่าคริสต์มาส ผ่านไปแล้วจริงๆหน้าคริสต์มาสเขาจะมาปรับปรุงกันนะคะ น้ำก็จะเป็นขุ่นๆหน่อยตอนนี้ น้ำไม่เป็นสีเขียวนะคะไม่ค่อย กว้าง ใหญ่อลังการไพศาลมากเลยนะคะ สะพานนี้เสียวมากเลยเข้าไปในจุดตรงกลางไม่ได้เลยนะคะมันคงเคมากเสียวมาก ตอนนี้ก็เริ่มมีคนมาเที่ยวกันเยอะแล้วนะคะ เริ่มทยอยมากันเยอะมากเลย ที่นี่คนอยู่เยอะไม่ได้นะคะที่นี่สวยที่นี่สวยถ่ายรูปสวย โอเค เดี๋ยวเราไปเที่ยว ที่อะไรนะ บ้านร้อยปีกันนะคะก็ตอนนี้ก็เป็นจุด ที่2แล้วนะคะที่น้องที่มาแวะนะคะก็เดี๋ยวไปจุดสุดท้ายก็เป็นบ้านร้อยปีกันนะคะเดี๋ยวไปนั่งกินตรงนั้นนิดหน่อยนะคะ
คึมๆไปเนาะ
อันนี้เป็นจุดที่ 3นะคะที่ทางลอยมวยนี้ที่เป็นที่เที่ยวที่ถ่ายรูปสวยๆ
ก็ไม่หนาวก็ไม่หมด แดด มันแดดออกก็หนาวกันเนาะ
เป็นเหมยอ่ะ
นะคะ
เออ เหมยแค่
นึกว่ามีฝนนั่นนะ
นี่นะคะ
นี่เหรอ
ที่นี่จะมีกลิ่นแบบตะไคร้หอมๆตะไคร้เหมือน ต้นอะไรนะเอา ต้นนี้ หอมมากเลยนะคะ ไอเป็นบ้าน อืม อ่ะ
ยิงรู้เนี่ย
ถือ โอเค ไป เราไปเที่ยวกัน เที่ยวกันเถอะ <laughs> ทำงานเหนื่อยๆเราก็ต้องเที่ยวบ้างพักผ่อนพักผ่อน
อะไรไหนอ่ะ
พัก
โหนี่ไม่หยังเนี่ย
ผ่อนสมองบ้าง
ลงที่ไหนก็หรอที่
นั่นเนี่ยกลิ่นมันหอมหอม
ไหนก็หรอ
อืม
หลังไหนก็หรอ
หลังไหนแกนะบนเที่ยว
อันสุดท้ายหลังไหนก็ยัง
เออ <laughs> คิดว่าใหญ่หรือ หอมหอมอ่ะ กลิ่นธรรมชาติหอมมาก <laughs> นั่นก็เอาจะฟุ้งมา โอ้ย น่ะเราไปนั่งตรงนู้นดีกว่า นั่งชิวๆกันดีกว่าเนาะ นี่ไง
อันตู้ยมแล้วก็เนี่ยเชื่อ
ถึงแล้ว เดี๋ยวมานั่งกินเล่นที่นี่นะคะ
ค่ะน้องทิพย์ก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าดอยเหมยก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ยังเหมือนเดิม น้ำสะพาน แล้วก็บ้านร้อยปี แล้วก็พระธาตุก็ยังเหมือนเดิมนะคะ แต่เพิ่มเติมจะมีซากุระไหมแต่ละปีแค่นั้นเองนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ยังสนับสนุนและก็ยังติดตาม แล้วก็น้องทิพย์ก็ขอให้พี่ๆทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้น้องทิพย์ด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าน้องทิพย์มีโอกาสก็จะมาทำคลิปให้พี่ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ